สวัสดีครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับ มื้อนี้เลิกงานค่ำในนิดนึงครับพี่น้องครับ FC ครับ ผมก็สิเดินทางครับ กลับบ้านครับ ก่อนกลับบ้านผมก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ ว่าช่างเพิ่นมุงหลังคาแล้วหรือยังครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับ ไปกันครับ FC ครับ นี่ครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับ FC ครับ นี่ อากาศดีเด้พี่น้อง FC ครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นี่นะครับ ผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งว่าช่างเพิ่นมุงกระเบื้องหลังคาแล้วหรือยังครับ ไปครับ บรรยากาศตอนค่ำๆ ครับ FC ครับ นี่ครับ ผมก็ได้ขับมอไซค์ครับพี่น้อง พาพี่น้องไปเบิ่งกันครับ ว่าช่างเพิ่นมุงหลังคาแล้วยังครับ นี่ครับ ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงครับ นี่ ค่ำๆ ครับ ดวงอาทิตย์ตกแล้ว FC ครับ ครับ บรรยากาศยามมื้อแลงบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ นี่ครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับ ไอ้ดูครับ FC นี่ครับ หลังจากช่างเพิ่นมุงหลังคาแล้วแล้วครับ FC ครับ นี่ บรรยากาศยามมื้อแลงครับ พี่น้องอาจสิแนมบ่เห็นครับ มันมืดครับ นี่ บรรยากาศหลังดวงอาทิตย์ตกครับ เดี๋ยวผมเพิ่มแสงให้พี่น้องได้เบิ่งครับ นี่ บรรยากาศยามมื้อแลงครับ เงียบพี่น้อง เสร็จแล้วครับ โครงหลังคาครับ นี่ครับ โครงหลังคาเฮาก็แล้วแล้วพี่น้อง FC ครับ บรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ ยามค่ำๆ นี่ครับ อยู่ไฮ่อยู่นา อากาศดีคักครับพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลง เงียบครับ อยู่ไฮ่อยู่นาครับ หลังจากช่างเพิ่นกลับหมดแล้วครับ เพิ่นก็เก็บรายละเอียดแล้วหมดแล้วครับ FC ครับ ก็สิประมาณนี้ครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ นี่ครับ บรรยากาศหลังดวงอาทิตย์ตกครับนี่พี่น้อง ค่ำๆครับ หลังจากเลิกงานค่ำครับพี่น้อง มื้อนี้ผมก็แวะมาบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง มาเบิ่งว่าช่างเพิ่นมุงหลังคาแล้วหรือยังครับ เสร็จแล้วครับ FC ครับ บรรยากาศตอนค่ำๆครับ นี่ครับ FC เสร็จแล้วครับ บ้านอีหล่าน้อยของ FC ครับ กระเบื้องหลังคาเฮาก็มุงแล้วแล้วครับ FC นี่ช่างก็ได้กลับหมดแล้ว ก็สิเรียบงามแบบนี้เลยครับ FC ครับ บรรยากาศเสียงกบเสียงเขียดครับ นี่งามบ่ครับ FC ครับ นี่ บรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ บรรยากาศยามมื้อแลง หลังมื้อนี้น้องไปแสดงแล้วครับ ออกเดินทางแล้ว นี่ครับ ก่อนกลับบ้านก็มาอัปเดตให้ FC ได้เบิ่งก่อนครับ นี่ครับ FC ครับ ครับ FC ครับ นี่ มุมหน้าบ้านเด้อพี่น้อง นี่ครับ มุมมุกข้างหน้าครับ นี่ FC ครับ นี่ บรรยากาศหลังมุงหลังคาแล้วแล้วพี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ นี่ครับ หลังจากมืดค่ำแล้วพี่น้อง ก่อนกลับบ้านผมก็มาอัปเดตให้ FC น้องอุ๋งอิ๋งได้เบิ่งก่อนครับ ว่าหลังคาแล้วหรือยัง ก็เสร็จแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับ ตอนค่ำๆครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งหลังบ้านครับ FC ครับ ว่าหลังบ้านเป็นจั่งใดครับ เราสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับ ไปกันครับ ครับ นี่พี่น้อง FC ครับ นี่ ผมก็พาพี่น้องมาหลังบ้านครับ เบิ่งบรรยากาศหลังบ้าน นี่ครับ บรรยากาศยามมื้อแลง FC ครับ นี่ เสียงกบเสียงเขียดครับ อยู่เทิงไฮ่เทิงนาคือเก่าครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ จากหลังคาเฮาแล้วแล้ว FC ครับ หลังคาเฮาก็มุงเสร็จเรียบร้อย นี่ครับ ช่างเฮาก็ให้ 2 มื้อหนึ่งครับนี่ ให้เวลา 2 มื้อเพิ่นก็เฮ็ดแล้วแล้ว นี่ครับ ว่าแต่ฝนสิตกครับ FC ครับ ก็บ่ตกครับ บ้านน้องแล้วคือควรครับ มุงหลังคาเสร็จเรียบร้อย อีกบ่โดนก็ช่างก็สิเข้ามาอีกแล้วพี่น้อง เข้ามาก่ออิฐมวลเบาครับ อีกบ่โดน พี่น้องก็อดใจรอแหน่สักครู่ครับ อดใจรอแหน่เด้อครับ บ้านอีหล่าน้อยก็ค่อยคืบหน้าขึ้นเรื่อยๆล่ะ FC ครับ อีกบ่โดนก็สิได้เห็นการอัปเดตก่ออิฐมวลเบาครับ เดี๋ยวมีความเคลื่อนไหวจั่งใดผมก็สิมาอัปเดตให้ FC น้องอุ๋งอิ๋งได้เบิ่งครับ ว่าช่างสิเข้ามามื้อใด ผมก็สิมาอัปเดตคร่าวๆให้ FC ได้เบิ่งครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหลังบ้านครับ FC ครับ มื้อนี้เลิกงานค่ำแหน่นิดนึงครับ นี่ มาอัปเดตคร่าวๆครับ พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ก็อยู่นี่ล่ะครับ อัปเดตโครงหลังคาครับ แล้วก็เบื้องหลังคาก็แล้วแล้ว นี่แหละครับ FC ครับ เสียงกบเสียงเขียดครับ อยู่เทิงไฮ่เทิงนาคือเก่าครับ FC ครับ เงียบครับพี่น้อง เอาล่ะครับ ผมกะเก็บบรรยากาศยามค่ำๆให้พี่น้องได้เบิ่งส่ำนี้ก่อนครับ ผมก็สิกลับบ้านแล้ว FC ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ มาปิดคลิปหลังบ้านครับ ผมก็สิลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ